คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
안녕하세요 นะคะทุกคนกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ วันนี้น้องก็อยู่กับค่าย UFA PJ แปดแปด ในเกมสล็อตที่มีชื่อว่าเกม Survivor Conquest นะคะทุกคนไปค่ะ ที่ สิบหก สามสิบ รอบกันเลยนะคะอ่ะเปิดเทอร์โบให้เขาหมุนไวๆอ่ะ Q Queen มาแล้วอุ้ยดอกนี้นะคะ Blue Diamond ค่ะอุ้ย Y ค่ะ แล้วก็ Q Queen ค่ะ Y อีกสามตัวดอกนี้สวยมากนะจ๊ะทุกคนโอ้โหสำหรับดอกแรกของเรานี่ถือว่าไม่เบาเลยนะคะทุกคนอ่า Green Diamond ค่ะอุ้ยยังไปได้ต่อและ Q Queen และ Y ค่ะทุกคนโอ้โหดอกแรกฟาดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเบาๆอ่ะไม่เบาและหนักแล้วนะคะทุกคน bet ที่สิบหกเองนะคะอ่าสิบมาดอกนี้สวยมากค่ะทุกคนอ่ายังไปได้ต่อไหมโอเคค่ะ ไม่เป็นไรไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะ อีกยี่สิบสี่รอบของเราค่ะ อีกยี่สิบสามรอบนะคะอ่ามาแล้วค่ะโอ้โหดอกนี้สองร้อยสิบหกค่ะกับ Blue Diamond J Jack และ Y ค่ะอูยังไปได้ต่อกับโอ้โหพูดไม่ทันเลยทุกคนมันแตกเยอะจัดนะคะอ่ะ Green Green Diamond และก็เลขสิบ scatter สามตัวค่ะทุกคนโอ้โหนะคะเหลืออีกหนึ่งตัวค่ะโอ้โหเป็นรางวัลก้อนโตนะคะทั้งหมดอยู่ที่อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบหกค่ะรับไปเลยนะจ๊ะโอ้โหบวกเกินเกินไปแล้วค่ะทุกคนอ่า scatter เมื่อกี้ตกแค่สามตัวนะคะถ้ามาตัวที่สี่นี้รอบหมุนฟรีมาแน่ค่ะทุกคนอ่ะ bet ที่สองเบาๆไปสักสามสิบรอบเลยนะคะไปเลยค่ะรอบที่สองของเราค่ะ Q Queen ค่ะยังมานะคะอุ้ย Y K King A N มดนะคะทุกคนอุ้ย Blue Diamond ค่ะและตัว Y อุ้ยสิบและ Green Diamond และก็ตัว Y นะคะผู้พิทักษ์อัญมณีของเราค่ะทั้งหมดสิบเก้าค่ะทุกคนอ่าสิบมาแล้วค่ะเบาๆนะคะอุ้ยยังไปได้ต่อกับ Diamond นะคะดอกนี้เยอะหน่อยค่ะทุกคนอ่า A และ Y ค่ะ K King ยังมาอุ้ย Y อัญมณีแตกไปแล้วนะคะห้าตัวอุ้ยดอกนี้สวยมากนะคะ bet เบาที่สองเท่านั้นค่ะทุกคนเป็นขั้นต่ำที่สุดของเกมนะอ่าไปต่อกันเลยค่ะอ่าอีกยี่สิบสามรอบของเรา A N มดมาแล้วนะจ๊ะทุกคนยังไปได้ต่อไหมโอเคเท่านี้ก็เท่านี้นะคะก็ จุกใจแล้วค่ะ ตอนนี้ A N มดนะคะ K King ค่ะทุกคน Y ค่ะ Y ว่ายังไงคะทุกคน อุ้ยดอกนี้ค่ะ ปังไม่ไหวนะจ๊ะ สิบ J Jack และ Y ค่ะทุกคน ไปได้ต่อกับ Green Diamond นะคะ โอ้โห อัญมณีของเรานะคะ ขุมทรัพย์เลยค่ะทุกคนตอนนี้ อ่า ไปต่อเลย อีก สิบเก้า รอบของเรา อุ้ย Pink Diamond มาค่ะ ดอกนี้นะคะ โอ้ย Blue Diamond เกือบไปนะคะทุกคน K King ค่ะ ไปต่อ ไปได้ต่อไหมอ่ะ โอ้โห ช่องท้ายนะคะ ช่องที่สามน่าจะเป็น Green Diamond นะทุกคน อ่ะ มาแล้วค่ะ ดอกนี้นะคะ อีก สิบห้า รอบของเราค่ะ อีก สิบสี่ รอบ อีก สิบสาม รอบนะคะ ไปต่อกันเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เปิดโหมดเทอร์โบแล้วเนาะ อ่า โอเคจ้า อีก แปด รอบ อ่ะ ยังไปได้ต่อเรื่อยๆนะคะ run ไป run ไป อุ้ย Green Diamond มาค่ะ ดอกนี้นะคะ สวยจ้ะพี่สวย อุ้ย scatter ตัวเดียวน่าเสียดาย ถ้าเราลุ้น scatter สี่ตัวเนี่ยคือหวานหมูเราแล้วนะ รอบหมุนฟรีนะคะ แบบว่า เอ่อ ยังไม่ได้ scatter เขาก็คือแตกให้เราไปแล้วอะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเปลี่ยนจำนวนการ bet นะคะ เป็น bet ที่ ที่เท่าไหร่ดีเอ่ย อ่ะ สัก สี่สิบ ค่ะ สามสิบ รอบนะคะ อ่า ดอกแรกยังไม่มา ดอกที่สองก็ยังนะคะ ดอกที่สามยังค่ะ โอเค เราเปลี่ยนนะคะ อ่า ไม่ค่อยสู้นะคะทุกคน bet ก็พอตัวค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ Blue Diamond ดอกนี้นะคะ ห้าค่ะทุกคน A and มดค่ะทุกคน ยังไปได้ต่อไหม โอเคนะคะ อ่า ยี่สิบสี่ รอบของเราค่ะ มาแล้วค่ะ Q Queen นะคะ Purple Diamond ว่าไง อ่า ยังมาค่ะ มีตัว Y ยืนนะคะ J Jack และ Y ผู้พิทักษ์อัญมณีของเราค่ะ ดอกนี้รับไป ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน อ่า bet ที่ สิบแปด นะคะ สามสิบ รอบค่ะ รอบแรก สิบ มาแล้วจ้า รอบที่สอง โอ้โห อัญมณีนะคะ รอบที่สาม K King และ Y ค่ะ Y กระจายสองตัวแบบนี้นะคะ Q Queen ค่ะทุกคน อุ้ย อัญมณีและ J Jack ค่ะทุกคน อุ้ย scatter สองตัวน่าเสียดายอ่ะ อ่า ไปต่อเรื่อยๆ อีก ยี่สิบหก รอบของเรานะคะ ยี่สิบห้า รอบมาหรือเปล่านะคะ อ่า จะแตกให้เราอีกหรือเปล่านะคะทุกคน อีก ยี่สิบเอ็ด รอบ J Jack ค่ะดอกนี้นะคะทุกคน อ่า Y และ A N มดนะคะ Y ค่ะ ผู้พิทักษ์อัญมณี อุ้ยสวยมากพ่อจ๋า Q Queen นะคะ และ Blue Diamond ค่ะทุกคน J Jack ค่ะ Y ผู้พิทักษ์อัญมณีแตกเป็น สาม ตัว K King และ สิบ ค่ะ ยังไม่ได้ต่อกับ A N มดและ Y ค่ะทุกคน โอ้โห อุ้ย Pink Diamond เกือบไปดอกนี้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ K King มานะคะ Green Diamond อู้ดอกนี้สวยมากจ้ะแม่จ๋า อ่า เรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้โอ้ยตัวภาษาอังกฤษและตัวเลขนะคะทุกคน J Jack ยังไปได้ต่อนะคะโอ้ย Q Queen Y ค่ะ กระจายเป็นสองตัวอุ้ย scatter ว่ายังไงคะทุกคนมีลุ้นนะคะเนี่ยอ่ะยังไปได้ต่อค่ะกับ Blue Diamond นะคะ A N มดค่ะทุกคนอุ้ยว่ายังไงว่ายังไง scatter โอ้โหพลาดแล้วพลาดอีกนะคะกับ scatter นะคะทุกคน จะมาก็ไม่มานะคะไม่เป็นไร A N มดมาแล้วค่ะทุกคนอ่ายี่สิบเจ็ดรอบของเรา K King ค่ะ ทุกคน bet ที่จำนวนเดิมนะที่สิบแปดนะคะทุกคนอ่าอีกยี่สิบห้ารอบของเราค่ะอีกยี่สิบสี่รอบนะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้นะคะอ่าเราจะเอาบวกเยอะๆของเราคืนนะคะทุกคนอีกสิบแปดรอบแต่เขาจะคืนให้เราหรือเปล่านะคะอ่ามาแล้วนะคะ Heart อัญมณีหัวใจอัญมณีนะทุกคนดอกเมื่อกี้นะคะอ่า Green Diamond ค่ะทุกคนอ่ามาจ้าอีกสิบห้ารอบของเรานะคะอุ้ยมาแล้วค่ะ Blue Diamond นะคะยังไปได้ต่อไหมโอเคก็สวยอยู่นะอ่าสิบมาแล้วค่ะดอกนี้นะคะอู้ยังไปได้ต่อกับ Purple Diamond ดอกใหญ่เลยค่ะ Y นะคะสามตัวอุ้ยดอกนี้ค่ะจุกจุกไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหคืนแล้วนะ scatter ยังพอมีลุ้นอีกอะโอ้โหเกือบไปแล้ว scatter นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้นะถ้าแตกขนาดนี้แล้วก็นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ